การเลือกซิลิโคนเนี่ยจะประเมินจาก 1 ความถูกต้องก่อนก็คือว่าใส่แล้วไม่เป็นอันตรายกับเขา คือถ้าใส่ใหญ่มากโอกาสที่จะเสียเลือดเยอะหรือว่าโอกาสที่จะแข็งวันหน้ามี แต่คนไข้ส่วนมากก็อยากได้ใหญ่เมื่อมาแล้วเราก็จะประเมินจาก 1 ความสูงจากช่วงไหล่เขาจากช่วงรอบอกหรือรอบเอวเขาเราจะดูแล้วว่าเท่าไหร่แต่แน่นอนที่สุดในขณะที่ผ่าตัดที่นิ้วมือแล้วเข้าไปแล้วเรากำหนดช่องเมื่อเข้าไปในโพรงอกที่จะใส่เนี่ยเราจะ กะปริมาณเส้นผ่าศูนย์กลางได้แล้วโดยใช้นิ้วเราจะรู้อยากได้ใหญ่ไหมเราจะใส่ใหญ่ให้ การเสริมหน้าอกให้เป็นหยดน้ำเนี่ยอาจารย์หมอหรือว่าแพทย์ที่มีประสบการณ์เยอะๆเนี่ยเขาจะเข้าใจว่าระหว่างทรงกลมกับทรงหยดน้ำเนี่ยไม่ได้ต่างกันทรงกลมจะสวยกว่าด้วยซ้ำทรงหยดน้ำเนี่ยถ้าซื้อมาจะแพงกว่าทรงกลมเนื่องจากการตลาดการผลิตของเขาทรงกลมผลิตได้มากราคาถูกกว่าแต่ต้นทุนเนี่ยผมไม่ได้ต่างกันหรอกแต่ว่าเทคนิคถ้าเราสามารถทำทรงกลมให้เป็นหยดน้ำได้จะสวยกว่าเต้านมที่เป็นหยดน้ำเรามีวิธีหรือเทคนิคที่1หน้าอกต้องชิด2ต้องเป็นหยดน้ำเมื่อเวลาผ่านไปเป็นเทคนิคที่ถือว่าเป็นส่วนตัวเป็นประสบการณ์ที่เรารู้ว่าทำแบบนี้ต้องเป็นหยดน้ำแน่นอน คือไอการใส่สายท่อระบายเลือดนี่นะครับเดี๋ยวให้ความรู้นิดนึงถ้าเราผ่าตัดโดยความระมัดระวังไม่ให้เสียเลือดมากหรือว่าใช้เวลาน้อยถ้าไม่มีเลือดออกเลือดออกน้อยเนี่ยไม่จำเป็นต้องใส่ท่อระบายเลือดนะครับเพราะว่า 1 รำคาญสำหรับคนไข้ 2 ต้องมาตามเรื่องเอาออกแล้วก็ถ้าใส่นานบางคนอาจจะเป็นทางให้เชื้อโรคเข้าก็ได้จริงๆก็คือถ้าเราไม่ใส่ท่อระบายเลือดจะดีกว่าแต่ถ้าจำเป็นต้องใส่เพราะ 1 ระหว่างผ่าตัดเนี่ยเสียเลือดมาก 2 เราเป็นกังวลว่าเมื่อคนไข้กลับบ้านแล้วถ้ามีเลือดออกทีหลังอาจจะต้องมาแก้ไขมาระบายเลือดออกอีกก็เลยใส่ 1 ผ่าตัดนาน 2 เลือดออกเยอะควรใส่ท่อระบายเลือดถ้าเลือดคั่งโอกาสที่จะติดเชื้อก็มี1นะครับ2โอกาสที่เต้านมจะแข็งก็เยอะขึ้นก็คือเหตุผล2อย่างถ้าไม่ใส่จะดีมากแต่ว่าในกรณีที่อาจารย์หมอหลายๆท่านที่ชำนาญเนี่ยเขาไม่ใส่ท่อระบายด้วยซ้ำครับ การเลือกซิลิโคนเนี่ยจะประเมินจาก 1 ความถูกต้องก่อนก็คือว่าใส่แล้วไม่เป็นอันตรายกับเขาคือถ้าใส่ใหญ่มากโอกาสที่จะเสียเลือดเยอะหรือว่าโอกาสที่จะแข็งวันหน้ามีแต่คนไข้ส่วนมากก็อยากได้ใหญ่เมื่อมาแล้วเราก็จะประเมินจาก 1 ความสูงจากช่วงไหล่เขาจากช่วงรอบอกหรือรอบเอวเขาเราจะดูแล้วว่าเท่าไหร่แต่แน่นอนที่สุดในขณะที่ผ่าตัดที่นิ้วมือแล้วเข้าไปแล้วเรากำหนดช่องเมื่อเข้าไปในโพรงอกที่จะใส่เนี่ยเราจะ กะปริมาณเส้นผ่าศูนย์กลางได้แล้วโดยใช้นิ้วเราจะรู้ก็โดยการประเมินอย่างนี้คือ1ช่วงไหล่นะครับช่วงรอบอกรอบเอวและความสูงของคนไข้อยากได้ใหญ่ไหมเราจะใส่ใหญ่ให้แต่ต้องปลอดภัยครับ